สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยเก้าแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญชินราชหลวงพ่อมุ้ยวัดยาไซนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญสวยๆเลยนะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะสองสี่เจ็ดเก้านะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญพระพุชินสีนะคะ สองสี่สี่ศูนย์นะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญพระพุชินสีนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะสามร้อยบาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญชินราชหล่อโบราณเนื้อสำริดนะคะเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะรายการที่หกนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะสวยๆเลยนะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่จันทร์วัดมูรีนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดมูรีนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดนางเนื้อสำริดนะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดนางเนื้อสำริดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นผ้าซุ้มนครโกษานะคะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ อันนี้หนูเอา สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ผ้าซุ้มนครโกษานะคะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงกูรบบุรีสามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จลงกูนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ พระสมเด็จจิตรลดานี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สวยจริงๆนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระคงกุลำพูนลงรักนะคะ เอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะผ้าคงกุรำพูนลงหลักนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อผู้วัดนาค ผงคุกลักนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระปิดตาหลวงพ่อผู้วัดนาคนะคะผงคุกลักสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นพระว่านบุเงินนะคะอยุธยานะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าพระว่านบุเงินอยุธยานี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้สวยๆนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะ ขวานฟ้านะคะคุณลูกค้า เอ้นะเครื่องรางขวานฟ้านะคะ เอ่อขวานฟ้านี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ เครื่องรางขวานฟ้าสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนี้จะเป็นเครื่องรางการาแกะผ้าราหูนะคะครูบานันตาอันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยนะคุณลูกค้าสนใจชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ การาแกะผ้าราหูนะคะครูบานันตาสามร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้จะเป็นเอ่อ ปลัดขิกนะคะ ปลัดขิก เขาแกะหลวงพ่อยิสนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ตรงนี้ไม่ชัดก็ขอเอ่อค้างลายได้นะคะบางครั้งกล้องมันโฟกัสยังไงไม่รู้นะคะคุณลูกค้า อืมสามร้อยบาทนะคะปลัดขิกเขาแกะหลวงพ่อยิสนะคะ เอ่อต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้เป็นไม้คูนิ้วเพชรอิสเอ่อนิ้วเพชรพระอิศวรนะคะคุณลูกค้า หลวงปู่ภูวัดอินนะ เอ่อไม้คูนิ้วเพชรพระอิศวรหลวงปู่ภูวัดอินนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะเป็นไม้คูนะคะ นิ้วเพชรพระอิศวรนะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะห้าร้อยบาทนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายนี้เป็นเอ่อกระดานชนวนหลวงเอ่อยันนะคะกระดานชนวนยันโสรสมงคลหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะเป็นกระดานชนวนนะคะคุณลูกค้าอันนี้กว้าง ห้าจุดห้า นิ้วสูง แปดจุดสอง นิ้วนะคะสวยๆเลยนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท กระดานชนวนนะยันโสรสมงคลหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะนี่นะคะ ด้านหลังมันก็จะประมาณนี้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ กระดานชนวนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ ห้าร้อยเก้า นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ